ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID Pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map Last Piece ด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
เอาล่ะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอาจจะงงว่าทำไมช่องนี้เนี่ยมันไปโลก3ได้ซึ่งผมก็งงอยู่เหมือนกันเนี่ยอยู่ๆแบบเวลแรกก็ไปโลก3ได้ครับน้องๆซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเนี่ยนะครับแต่ก็บอกไม่หมดละกันนะครับ บอกไม่หมดอะเอาง่ายๆเลยนะครับ ก็จะเข้าให้ดูเลยกันว่าโลก3มันเข้ายังไงแต่อาจจะบอกไม่ได้หมดจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องไปหาเองนะครับผมก็คือนี่ เขาทำ24 ชั่วโมงนะครับช่องนี้ชื่อว่านูเปอร์นะครับ ก็มีคนชอบเยอะมากแล้วมีคนคอมเมนต์ว่าเข้าไปได้ยังไงโลก3เลเวล1เนี่ยไปโลก3ได้ยังไงเว้ยเดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบนะครับแต่อาจจะบอกไม่หมดจริงๆเพราะว่า กลัวมันไปปั่นคนเกรียนคนนะนั่นแหละคุณผู้ชมครับแต่ว่าเอาง่ายผมไปถามคนนี้มาแล้วนะครับเขาก็อายุเท่าผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทำแบบไหนเนาะคุณผู้ชมลุยเลยเอาละครับคุณผู้ชมครับก็อย่างแรกเลยนะครับอันนี้ผมจะสร้างรหัสใหม่นะครับต้องเป็นรหัสใหม่เท่านั้นนะใช่ไหมนูเปอร์อันนี้อยู่กับนูเปอร์เลยนะครับ
ใช่แล้ว
ก็เป็นเจ้าของช่องเมื่อกี้เลยนะครับผมก็ติดตามเขามานานแล้วแหละแต่ว่าผมไม่ได้มาติดต่อเลยเขาก็ติดตามผมนานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> นั่นแหละก็เราอ่ะคือเขาผมก็ไปถามนะครับตอนแรกผมงงเว้ยผมคิดว่ามันใช้บั๊กอีกบั๊กหนึ่งก็คือ ให้เพื่อนไปอยู่โลก3นะครับและเราสมัครใหม่แล้วเราก็จอยเข้าไปโลก3นะครับแต่มันทำไม่ได้นะครับมันเป็นไปได้ไหมอย่างนั้นอะ
มันมีโอกาสเป็นไปได้น้อยมาก
โอเคมันเป็นไปได้น้อยมากนะครับแต่ว่ามันต้องมีลิงก์โลก3นะใช่ไหม
ใช่ถ้ามีลิงก์นี้เข้าได้100%
อันนี้ เข้าได้ 100% ซึ่งผมมีลิงก์แต่ไม่แจกนะครับขออนุญาตไม่แจกแล้วกันมันเป็นลิงก์ของโลก3เลยนะ โลก2โลก3อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยคุณผู้ชมป้าเดี๋ยวผมจะลองเข้าเลยเราต้องสมัครใหม่เท่านั้น ใช่ไหม <laughs> ก็ต้องสมัครใหม่นะครับเราห้ามไปกดเข้าเกมอะไรเงี้ยคือเราต้องสมัครใหม่เลยแล้วก็เอาลิงก์มาใส่แล้วเราเข้าไปดูมาเดี๋ยวผมจะลองตัดไปตอนผมเข้าเกมไปเลยละกันนะครับคุณผู้ชมเราต้องมีลิงก์นะโอเคลุยเลยนี่ครับมาแล้วครับผมนี่เห็นปะ เข้าได้แล้วนะครับเวล1เลย <laughs> นูเปอร์
อ่า
มารับพี่ดิมารับพี่ดิอันนี้ก็มีเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
ทำไมมันเข้าเซิร์ฟไม่ได้วะเฮ้ยเดี๋ยว ไม่มี item อยู่ในเซิร์ฟเว้ย
ฮะ
เออจริงๆแป๊บหนึ่งนะลองจอยพี่มาอันเนี้ยออกมาจอยพี่เลย นูเปอร์เอาชื่อเองมาด้วยได้ป่ะเดี๋ยว add ไป
อ่าให้แบบ
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมรู้สึกว่าเนี่ย
ตรงไหนนะ
เต็มแล้วยังเนี่ย1 2 3 4 5 6 7เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเรา add เพื่อนอะไรกันก่อนแบ็คอยู่นี่แบ็ค <laughs> อยู่บนหัวมึงเลย
เอาไอ้เหี้ยครับ
เข้าได้แล้วใช่ป่ะ
เข้าได้แล้วเนี่ยเข้ามาเลยจอยมาเลย
กาทิ้งแม่งเนี่ย
โอเคเดี๋ยวรอผมแป๊บนึง
โอเคได้
โกงเกิน
ก็ เองก็ทำ24 ชั่วโมงเรื่อยๆใช่ปะ
น่าจะเรื่อยๆเลยเพราะเขาจ้างโปรโมทไงก็เลยเขาจ้างเอาเฉพาะคลิป
อ๋อ
ยิบ
อ๋อโอเค
เจ้าอื่นเอาแล้วแต่คลิปเลย
เนี่ยสุดยอดแล้วเพราะว่าจริงๆอะพวกผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันบั๊กยังไงเข้ามาแต่ว่าตอนนี้พวกผมรู้แล้วแต่เอาง่ายเราแค่มีลิงก์เนาะ ดูเปอร์
ใช่
เราแค่มีลิงก์
โลกสองก็ไปได้นะผมเพิ่งทำโลกสองโลกเดียว
โลกสองก็ไปได้ใช่ใช่โลกสองก็ไปได้มันจะเป็นลิงก์ของเซิร์ฟเลย King Legacy ก็มีคุณผู้ชม <laughs> อ่ะใช่ไหม King Legacy ก็มีนะครับ
ตอนนี้โดนหาว่าโปรเยอะมาก
มันไม่อ่ะเดี๋ยวเรามาบอกกันเลยดีกว่ามันไม่ใช่โปรนะครับมันเป็นบั๊กดีกว่า พูดง่ายๆคือมันมีลิงก์หลุดนะครับมันเป็นลิงก์หลุดปะเนี่ย นูเปอร์ เอ้าเขาอยู่ปะวะ <laughs> กินข้าวปะเนี่ยคือเอาง่ายๆนะครับเขาก็ไปหาลิงก์เซิร์ฟมานะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค
เน็ตผมมันยังไงไม่รู้อะ
โอเคโอเคนี่ไงเข้าเซิร์ฟมาแล้วนี่ คือนูเปอร์ไปหาจากไหนอะไอ้ลิงก์พวกเนี้ย
ผมไปขุดมาจากเว็บของฝรั่งมันจะมีเว็บบอร์ดของฝรั่งอยู่
ใช่ประมาณนั้นแหละก็อันนี้คือเดาให้แล้วนะใครอยากไปหาก็ไปหานะครับมันคือลิงก์นะครับลิงก์เซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับเราต้องสมัครตัวใหม่เท่านั้นนะครับแล้วก็ใส่ลิงก์อ่ะ ไว้ข้างบนเลยนะครับคือเข้าไปตรง map Blox Fruits นะเราอย่าไปกดเขียวๆตรง play ไม่ใช่นะคือเราไปใส่ลิงก์ข้างบนเลยเนาะเป็นโลก3เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ไปหาเซิร์ฟเวอร์ที่โล่งๆแล้วเราก็กดเข้านี่นะครับหลังจากนั้นก็จะ add เพื่อนอะไรให้เพื่อนมาช่วยฟาร์มอะไรก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวไอเทมลองตีตัวนี้ดูดิ เดี๋ยวพี่จะลองสกิดนะเอาอย่าอ่ะ
ยากนะตียากนะ
ที่ยากเหรอยากเลยอ่ะก็ไม่ก็สกิดนิดหน่อยอ่ะลองอ่ะเอาเลย
ตียากมาก ผมตีโคตรเยอะอะกว่าจะได้แต่ละตัว
ลองดิ ใช่เหรอยากมากเลยเหรอ
ใช่โอ้โหกว่าผมจะตีได้แต่ละตัว
เออว่ะมันต้องแบบ damage สูงสูงสูงอะเนาะ
คือเราเอาไว้ last shot เรา last shot เราก็ได้นะแบบเราฆ่า
อ๋อ โอเคอ่ะ
มันไม่ได้ยากตรงนั้นมันยากตรงคือเราเลือดน้อยอะ
ได้พอลองดู
พี่จะตีตายเหรอวะเนี่ย
เออกูว่าเออนั่นแหละพอแล้วเดี๋ยวกูลองดิไอเทม
ต้องพยายาม
ยากมาก ไหนนูบเข้าไปยังเนี่ย
เข้ามาแล้วตอนนี้ผมกำลังบินกลับเกาะ
โอเคโอเคอยู่เกาะแรกเลยนะ มาเลยมาเลย ก็ถือว่าแบบเป็นคอนเทนต์อะไรที่ดีนะ แต่ว่าเรากลัวนะครับคือนูเปอร์เขากลัวนะครับคือเขาไม่อยากจะบอกเนาะ
ใช่
มันกลัวด้วยดราม่าอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ผมบอกเลยว่าถ้าทำอ่ะมันก็ได้มันได้แล้วมันไม่มีอะไรดราม่าหรอกครับยกเว้นแบบคนจะหาว่าเขาโปเนี่ยแหละ <laughs> คือจริงอะมันไม่ได้โป
ขึ้นอยู่ว่า ขึ้นอยู่ว่ามันจะดราม่ายังไงเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟที่แอดมินเขาสร้างไว้อยู่แล้วผมไม่ได้เป็นคนสร้างเซิร์ฟซะหน่อย
ใช่ ใช่มันเป็นเอาง่ายคือน่าจะเป็นลิงก์ของแอดมินด้วยซ้ำเนาะอันนี้หรือเปล่า
ใช่มันไม่ต่างจากการที่เรา เล่น map ต่างๆอะแค่เราไม่ได้เข้าผ่านลิงก์ประจำ
ใช่คือเราไม่ได้
แค่เราลัดลิงก์เข้าไปเลย
ใช่ลัดลิงก์ง่ายๆเลยมันคือการลัดลิงก์นะครับคือเราไปก๊อปลิงก์โลก3มาเลยอะไรเงี้ยอยากไปโลก2ก๊อปลิงก์โลก2สมัครรหัสใหม่แล้วเข้าไปเลยประมาณเนี้ย มันเป็นอย่างนี้เว้ยมันแค่มีลิงก์เว้ยผมก็เพิ่งรู้แม่ง Roblox มันมีระบบแบบนี้ด้วยเหรอเงี้ยผมก็งงไงเพราะผมเล่นแม่งมา 2-3 ปีผมไม่มีไงส่วนมากก็ เข้าเซิร์ฟทำธุรกิจเข้าอะไรเงี้ยคือ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันแค่ใช้ลิงก์เว้ยใช่ไหมน้องชาย น้องชายก็บ้าแล้วเพื่อนกัน <laughs> โอเคนะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเราก็เข้ามาให้ดูแล้วแล้วก็อธิบายนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับหนึ่งเลยเราต้องมีลิงก์โลกที่3หรือโลกที่2ก็ได้ใช่ไหมนูเปอร์
ใช่แล้ว
แล้วเราก็เข้าแล้วเราก็ใส่ข้างบนนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดเข้าเกมได้เลย นะครับผมก็ถ้าอยากจะให้เพื่อนมาช่วยก็นั่นแหละ ไปหาเซิร์ฟที่ว่างแล้วเข้ามานี่นะครับเอาล่ะวันนี้เนี่ยอาจจะไม่มีอะไรเยอะแน่นะครับ มาไขข้อสงสัยว่าทำไมเลเวล1เนี่ยมันถึงมาโลก3ได้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมใครอยากจะเข้ามาโลก3จริงๆก็ไปหาลิงก์กันเอาเองนะครับขออนุญาตไม่แจกละกันนะครับผมเดี๋ยวผมไปละสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมไปกดตามช่องนูเปอร์ด้วยที่ นำคอนเทนต์มาให้ช่องเราด้วยนี่นะครับเพราะว่าผมก็สงสัยด้วยเหมือนกันนะครับว่ามันมาได้ยังไงก็เลยทักน้องเขาเพื่อนเขาไปคือเขาเป็นเพื่อนผมนะอายุเท่ากันนะคุณผู้ชม ผมอาจจะงงๆหน่อยเพิ่งตื่นด้วยแล้วก็ยังไม่กินข้าวนะครับเพิ่งตื่นด้วยโอเคเดี๋ยวไปแล้วคุณผู้ชมครับไปบ่ายให้ผมซียูครับคุณผู้ชมครับนี่ไงเพิ่งมาเลยเหรอ เดี๋ยวลองตีดูดิ
ใช่ บินมานาน
ลองตีดิลองตีเอ้ยนี่ไง
ที่จริงถ้าใส่คูณสองนะ
โอ้โหรัว
ถ้าใส่คูณสองนะบอกเลยตัวจะเป็นประกาย
โอ้โห ใช่เหรอเปล่งประกายเลยเหรอ <laughs> โอเคปะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณนุปเปอร์ด้วยนะที่มาบอกวิธีนะ โอเคครับขอบคุณมากครับผมเจอกันเจอกัน
ครับ